สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
คนสองคนเริ่มคบกันเพราะความรักความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันหวังอยากให้อีกฝ่ายมีความสุขบางคนนะครับยอมทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขามารักแต่เมื่อได้คบกันแล้วความอยากได้อยากครอบครองหมดลงไปเริ่มเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นมองเห็นแต่ข้อเสียของอีกฝ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มไม่เข้าใจกันจนหลายๆคู่ต้องยุติความสัมพันธ์ลงนะครับรักกันอย่างเดียวไม่พอแล้ววันนี้เราจะมาบอกเทคนิคยืดอายุความสัมพันธ์แม้ในวันที่เห็นข้อเสียของอีกฝ่ายมากขึ้นมากขึ้นทุกวันจะมีอะไรบ้างนั้นลองไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับในห้าเทคนิคยืดอายุความสัมพันธ์มาเริ่มกันที่ หนึ่ง เข้าใจในความแตกต่างคุณต้องเข้าใจว่าคนเราไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องที่ถูกเลี้ยงมาด้วยกันก็ยังมีความชอบที่แตกต่างกันไปมีความคิดหลายอย่างที่ต่างกันออกไปนับประสาอะไรนะครับกับคนที่โตมาคนละครอบครัวแค่เขาคิดหรือทำอะไรที่แตกต่างจากคุณไม่ได้หมายความว่าเขาผิดหรือคุณผิดนะครับข้อเสียบางอย่างถ้าไม่ร้ายแรงนักมองข้ามมันไปได้ไหมสอง อย่าคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับคุณทั้งคู่ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันแต่อย่าพยายามเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบที่คุณต้องการแม้เขาจะรับปากว่าจะเปลี่ยนเพื่อคุณแม้กระทั่งตัวเราเองนะครับถ้าถูกเขาพยายามเปลี่ยนเราเหมือนกันเราก็รู้สึกไม่ดีหรือเราเองอาจจะทำไม่ได้เช่นกันนะครับแต่คนเราจะฝืนความเป็นตัวเองได้นานเท่าไหร่หรออย่าคาดหวังนะครับจะได้ไม่เสียใจเมื่อผิดหวัง สาม คุยกันให้มากขึ้นยิ่งในวันที่ไม่เข้าใจกันยิ่งในวันที่ความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนไปยิ่งต้องคุยกันให้มากขึ้นนะครับหาเวลาทำกิจกรรมที่ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกดีต่อกันเติมความหวานให้กันบ้างอะไรบ้างก็จะดีไม่น้อยเลยนะครับ สี่ ต้องซื่อสัตย์อย่าใช้เรื่องที่เขาไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการมาเป็นข้ออ้างของการนอกใจอย่าคิดว่าคนใหม่ที่คุณเจอจะดีกว่าเขานะครับแรกๆก็ดีทุกคนแหละจริงไหมครับวันหนึ่งเขาอาจจะแย่กว่าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้แล้วคุณเองนั่นแหละที่จะต้องมาเสียใจดังนั้นสิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่คุณควรมีก็คือความซื่อสัตย์ยังไงล่ะครับห้า เชื่อใจและไว้ใจความไว้ใจเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตคู่อย่าทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากจนเกินไปหรือว่าจับผิดเขาจนรู้สึกอึดอัดต้องปล่อยให้เขามีสังคมบ้างอย่ากังวลกับสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นมากจนเกินไปนักนะครับหากยังรักกันอยู่แต่ความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนเพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะครับว่ามีสิ่งที่ควรจะมีในความสัมพันธ์หรือไม่เพราะเมื่อถึงจุดนี้ความรักอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ